กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านดูสิครับจุดซื้อขายอยู่ตรงไหนแล้วผมก็บอกอีกทีนะครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับ เราพลิกกลับมาดูด้านหลังนะครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับท่านประเทศไทยอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่าน สองห้าห้าศูนย์นะครับจุดซื้อขายอยู่ตรงไหนนั้นแล้วผมจะบอกอีกทีนะครับท่านเรามาดูจำนวนการผลิตก่อนแล้วกันนะครับท่านว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะมากเลยครับท่านในระดับยูซีนะก็อยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสิบห้าถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ย ส่วนจุดซื้อขายเลยครับอยู่ตรงไหนมาดูใกล้ๆกันเลยครับเนี่ยดูใกล้ๆไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยนี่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 ดูตรงนี้ครับ เนี่ย รอยแตกร้าวนี่ครับเห็นไหมนี่ชัดเจนตรงนี้แล้วครับท่านรอยแตกร้าวเนี่ยครับที่ หรือว่าเป็นเหรียญไส้แตกนะครับท่าน จุดนี้นี่ราคาสูงนะครับเนี่ย ถ้าใครมีแบบนี้ครับแตกยาวๆแบบนี้ครับ สองร้อยถึงสามร้อยบาทเลยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านถ้ามีนะครับ เตรียมตัวเลยได้อย่างสบายๆเลยนะครับดูด้านหลังนี้ ด้านพระเศียรเนี่ยพระองค์ท่านนี่ยิ่งเห็นชัดเจนนะครับเป็นตามกบ ขอบเลยนะครับ